สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ KOnteeTalk ครับ วันนี้วันที่ สิบหก เดือน หก สองพันยี่สิบ ขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ตลาดปิดทำการที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับ โดยมีบวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เซ็ต ห้าสิบ Future อยู่ที่ เก้าหนึ่งสองจุดสองศูนย์ บวกขึ้นมา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ และด้านของ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามจุดหนึ่งหก นะครับ ก็แกว่งตัวอยู่แถวนี้ น้ำมันนะครับ เมื่อวาน rebound ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และตอนนี้ยังคงบวกต่อเนื่องอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า ในส่วนของ ดับเบิลยู ที ไอ Spot นะครับ ด้านของ ยู เอส Dollar นะครับ ยังคงแข็งค่าขึ้นนะครับ เป็นไทยบาทนะครับ ที่อ่อนค่าลง ไฮไลท์ของ Set Index นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบเก้าจุดสองสาม Yield อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ลองดูในส่วนของ Technical Chart กันบ้าง เมื่อวานนะครับ ลงมาลึกพอสมควรและมี rebound กลับขึ้นไป ที่เราดูกันไว้เมื่อวานก็คือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วันนะครับ ตลาดก็ลงมาที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย และ test และทะยานกลับขึ้นไปนะครับ ณ วันนี้ก็ยังคลุมเครือเพราะว่าเส้นหรือ Candlestick เป็นสีแดง แนวต้านใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยมี gap นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ โดยประมาณ ณ ตอนนี้จะเห็นว่า Set Index เนี่ยติดอยู่ในกรอบระหว่าง อี เอ็ม เอ ห้า และ ยี่สิบ ถ้าพรุ่งนี้เป็นการ sideway นะครับ ก็จะ sideway อยู่ในแนวนี้ ถ้ามีการ break out ขึ้นหรือลงก็ตาม ก็จะเป็นสัญญาณในการกลับตัวอย่างแท้จริง พร้อมกับสัญญาณของ Sto ที่จะเข้ามา support ในส่วนตรงนั้นนะครับ ณ ตรงนี้นะครับ Sto ลงต่ำ อาร์ เอส ไอ อยู่ตรงกลาง เป็นไปได้สองกรณีครับ หนึ่งคือ sideway สองคือเตรียมตัวเพื่อจะ rebound กลับขึ้นไปเพื่อ test แนวต้าน ไม่ว่าจะเป็นแนวต้านย่อย หรือแนวต้านหลักนะครับ ก็จับตาดูให้ดีก่อนณตอนนี้นะครับ ส่วนที่เรามองไว้ว่าแนวต้านต่อมาก็คือขออภัยครับแนวรับต่อมาคือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ย ตรงนี้ยังไม่เกิดนะครับ ตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้นเพราะไม่ได้มีการหลุดลงมาอีกหนึ่งเส้น ก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ลองไปดูในส่วนของ ranking กันบ้าง ปวดใจกันพอสมควรนะครับ กับ Super นะครับ วันนี้ที่ใครที่พลาดท่าก็จะโดนไปถึง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ktc ครับ ลงอย่างแรงมากครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นมีอะไรยังไม่ทราบนะครับ ข่าวยังไม่ออก น้ำมันนะครับ ก็เมื่อวานที่ปรับตัวขึ้นของ ดับเบิลยู ที ไอ และในส่วนของ Brent นะครับ ก็ขึ้นมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ในสำหรับตัวปตท อี พี KBank นะครับ วันนี้ rebound ได้นะครับ แต่ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ เพราะอะไรเดี๋ยวไปลองชมกัน บี เอ เอ็ม นะครับ หลังจากพลาดเซ็ตห้าสิบ ณ วันนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ มินนะครับ ก็ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะครับ CPF นะครับบวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Gulf นะครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Advance ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ สวัสด์ยังคงอยู่ที่เดิมและ CRC วันนี้ปรับตัวขึ้น แปดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลองไปดูในส่วนของ most active volume ก็จะเป็น ที เอ็ม บี นะครับที่มียอดสูงในวันนี้ Super นะครับมี True ขยับไปดูเปอร์เซ็นต์นะครับณวันนี้นะครับ เอสโซ บวกขึ้นมาได้ดีครับ หนึ่งจุดสิบสองจุดสี่ นะครับ เอสโซ นี่น่าจะเล่นตามค่าน้ำมันนะครับเพราะว่าเขามี Stock Gain Stock Loss เยอะ แล้วก็ในส่วนของ ที อาร์ ไอ ที เอ็น นะครับก็บวกขึ้นมาสี่ โอเค ลองย้ายไปในส่วนของ Top Gainer กัน เมื่อวานนะครับ ที เอช อาร์ อี ที่ลงไปเยอะๆก็กลับขึ้นมาถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เจ ที เอส นะครับบวกขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ บี ดับเบิลยู จี นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าเดิมๆนะครับ ไปดูส่วน Top Loss กันครับ โอ้วันนี้ก็ไม่พลาดนะครับ ktc ติดอันดับแน่นอน สังเกตที่นะครับ เอส ซี บี เอฟ นะครับมีสัญญาณขายเข้ามา แปลว่าจริงๆแล้ววันนี้คนที่ดันแบงก์อาจจะเป็นกองทุนหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูในภาพรวมกัน เอส วี โอ เอ นะครับมีแรงขายนะครับ TKN ครับมีแรงขายนะครับ เพื่อนๆก็ถามเข้ามาว่า super รับได้ไหมนะครับลองดูก่อนครับ พี อี สิบ เท่า ยิวที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ อี พี เอฟ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดูในส่วนของ Technical Chart ซูมกลับไปดูในระดับ Monthly นะครับ จะเห็นว่านะครับหุ้น super เนี่ยลงมาจากด้านบนตรงนี้เลยนะลึกมากนะครับไม่ว่าจะมีข่าวอะไรก็ตามเนี่ยการเด้งขึ้นตรงนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ pattern เท่านั้นเองนะครับส่วนใครที่ลงทุนจากพื้นฐานนะครับก็ลองศึกษาให้ดีนะครับว่าพื้นฐานตรงนี้นี่ท่านรับได้หรือเปล่านะครับณวันนี้นะครับก็หลุด อี เอ็ม เอ ห้า เรียบร้อยสัญญาณต่อไป test ครับก็คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับตรงนี้ยังสามารถทำเป็นแนวรับแนวต้านได้นะครับอยู่หรือไม่วัดกันทีพรุ่งนี้สัญญาณของ Sto และ อาร์ เอส ไอ เริ่มหลุดลงมาแล้วนะครับโอเคดูใน weekly chart นะครับก็โอ้โหถ้าปิด week แบบนี้วันนี้ยังไม่ปิดนะครับถ้าปิด week แบบนี้เนี่ยอันตรายมากนะครับเป็นสัญญาณลงอย่างชัดเจนนะครับลงอย่างชัดเจนเลย Sto เริ่มปักหัวลงนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ด้านบนเหมือนกันนะวันนี้ก็รอดูนะครับว่าสัญญาณจะไปทางไหนนะครับถ้าไปต่อเราก็เคยดูกันไว้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับถึง หนึ่งจุดสาม ถ้าลงมาเนี่ยอันดับแรกครับก็อย่างที่บอกว่ามา test อี เอ็ม เอ ห้า ก่อนวันนี้ test น่าจะ test ไปแล้วนะครับต่อมา test อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับหรืออาจจะดูใน Day นะครับถ้าใครเล่น Daily Chart ก็อาจจะไปเจอ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ หลุดลงมาทีก็ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็จะลึกลงไปตามลำดับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะลงมาได้ ลองดูในส่วนของ ktc กันครับ ไฮไลท์ ktc ณ ตอนนี้นะครับ หลังจากปรับลงมาเยอะเนี่ย พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดแปดเจ็ด นะครับ Yield อยู่ที่ สองจุดเก้าสาม อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ ครับ ถ้าเป็นต่อ quarter นะครับ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ ขออภัยครับ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ คูณกับ สี่ นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้าสอง นะครับ คูณที่ พี อี สิบ นะครับ น่าอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าจุดสอง ครับ ก็ พี อี สิบ เท่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ลองตรวจสอบว่า พี อี สิบสาม เท่าได้เท่านี้หรือเปล่า ดูจาก Technical Chart ในวันนี้นะ โอ้โห หลุดลงมาแบบน่าใจหายมาก ก็คือเป็นสัญญาณหลุด หนึ่งร้อย วันนะครับ พร้อมกับ อาร์ เอส ไอ ทะลุแนวต้านลงมาพอดีนะ และสอดคล้องกับ Stochastic จุดนี้นะครับกำลังของ อาร์ เอส ไอ มากกว่า Sto ต่างหาก แรงลงจะลงได้ลึก แต่ถ้าใครที่เล่นในส่วนของการเก็งกำไร ถ้าตีฟิโบนัชชีนะ ณ ตอนนี้ retracement เป้าแรกนะครับ ได้ถึงแล้ว จับตาดูว่าพรุ่งนี้จะเกิดการไซด์เวย์นะกรอบนี้ หรือเปล่านะครับ ซึ่งกรอบนี้สามารถดูได้ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากว่าหลุดลงมาจากกรอบนี้อีกนะครับ เป้าหมายต่อไปก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ยี่สิบหกจุดเก้า นะครับ ก็เป็นแนวรับอีกแนวรับหนึ่งช่วงประมาณตรงนี้นะครับ โอเค ภาพของ Weekly Chart นะครับ ตัวของ ktc นะครับ ก็ลงมาลึกพอสมควรนะครับ ถ้าดูสังเกตของตัวภาพช่วงที่เกิด Circuit Breaker นะ นะ ตรงนี้ผมมองว่าแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ โดยมีแกปที่ผมคิดว่ายังไม่ปิดอยู่ประมาณตรงนี้ ยี่สิบหกจุดสี่ห้า นะครับ และจุดตรงนี้ที่ลงมานะครับ ก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มอะไรที่ชัดเจนนะ แต่ถ้าตีฟิโบลงไปเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแนวรับตัวแรกเลยแหละ ของในส่วนของ retracement นะครับ นี่ โอกาสหลุดมีไหม มีครับ หลุดลงมาต่อมาก็เป้าหมายนี้เลยครับ ก็จะใกล้เคียงกับแกปตรงนี้พอดีเป๊ะนะครับ ตรงนี้สัญญาณลงมาแรงเหมือนกัน ก็ใครที่เล่นเด้งก็ระมัดระวังนะครับ ตั้งจุด stop loss ให้ดี ทำตามระบบของตัวเองนะครับ ย้อนกลับมาลองไปดูเล่นๆนะ ช่วงที่ ktc หลุดแบบแรงๆแบบนี้เป็นยังไง มักจะหลุดทีเนี่ยเป็นชุดนะครับ นะ หลุดเป็นชุดเลยแหละ ไม่ได้มีแค่ สองสาม เส้นนะ หลุดทีหลุดเป็นชุดทั้งนั้นเลยนะ ตรงนี้ก็ไหลลงมาเลยครับ เนี่ยตรงนี้ก็ไหลลงมาเลยนะครับ อันนี้ก็ไหลลงมาช่วง Circuit Breaker นี่เละเลยนะครับ วันนี้นี่ก็เพิ่งเริ่มนะครับ เพิ่งเริ่ม จะมี resistance ได้หน่อยๆนะครับ ช่วงนี้เป็นไปได้ แต่ถ้าโดดลงมาเลยเนี่ย ลองดูแล้วกันครับว่าเทียบค่า พี อี และพื้นฐานแล้วเนี่ย น่าลงทุนหรือเปล่า แต่ณตอนนี้ผมมองว่าบัตรเครดิตเองก็จะเริ่มมีเกี่ยวกับ เอ็น พี แอล เข้ามาใน คิว สอง แล้ว ก็ต้องระมัดระวังในส่วนในส่วนของพื้นฐานนะครับ โอเค ย้ายไปต่อกันที่วันนี้ KBank นะครับ บวกได้น้อยกว่าชาวบ้านนะ ลองเทียบกันดีกว่านะครับ KBank นะครับ อย่างที่บอกครับว่า อี พี เอส ของเขานะครับ ใน คิว หนึ่ง ที่ประกาศออกมานั้นไม่สวยนะครับ ทำให้ค่าในส่วนของการแปลงที่ พี อี สิบ เท่าเนี่ย ของเขาได้มูลค่าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ โดยประมาณ เพราะงั้นส่วนต่างเขาไม่เยอะครับ ถ้าเทียบกับ bbl นะครับนะครับ ซึ่งงบของ คิว หนึ่ง ออกมาดีกว่านะครับ พอไปคูณกับ พี อี สิบ เท่านะครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนต่างเลยดูมีมากกว่า ก็อาจจะเป็นจุดนี้ที่พื้นฐานดูดีกว่า ก็เลยมีการ rebound ที่สูงกว่า แต่หน้าตา Technical Chart น่าจะไม่ต่างกันครับ นะครับ นี่คือ Weekly Chart bbl นะครับ Weekly Chart ของ KBank นะครับ ใกล้เคียงกันมากครับ Daily Chart ของ KBank นะครับ Daily Chart ของ bbl ครับ ใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมาก นะ ตอนนี้เรารออะไรครับ เรารอสัญญาณจาก Stochastic ว่ามีการกลับตัวนะครับ แล้วมาว่ากัน ลองดูซิ ถ้าวัดจาก Fibonacci ตรงนี้เป็นยังไง นี่ครับ ถ้าราคาสามารถหยุดแถวๆนี้ได้นะครับ และมีสัญญาณกลับตัวชัดเจนนะครับ มีโอกาสไปต่อไหม มีครับ มี เผลอๆจะเกิดขึ้นในปีนี้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ยืนอยู่บนหลักของ Technical Analysis นะครับ และบนพื้นฐานนะครับ ส่วนแรงซื้อแรงขายและอารมณ์ของมวลชนเนี่ย อันนี้ต้องมาว่ากันอีกที ในตลาดพื้นฐานต่ำสุดก็ยังคงเป็นแบงค์ครับ ลอง move on ไปดูในตัวของ ivl นะครับ ที่เมื่อวานลงมาลึกๆ ivl นะครับ พี อี เจ็ดสิบ yield ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ขอไปครับ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก วันนี้ผมพูดผิดบ่อยนะ <laughs> โอเค เราไปดูในส่วน Daily Chart กัน ก็เกือบจะหลุด หนึ่งร้อย วันแล้วก็ rebound กลับนะครับ สังเกตให้ดีนะ พร้อมกับสัญญาณ Sto ที่ใกล้แล้วครับ จวนละ ใครที่เก็งกำไรเนี่ยใจร้อนเข้าเลยก็ไม่แปลกครับ เข้าเลยก็ไม่แปลก จากตรงนี้ rebound ไป target เป้าหมายแรกเนี่ยน่าจะมีโอกาสไปถึง สามสิบเอ็ด อีกทีก็น่าจะเป็นโซนเก่าที่เทรดไปนะครับ ก็คือ สามสิบสี่ นะฮะ ระหว่างทางมี gap ย่อยๆเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยตรงนี้ gap หนึ่งตรงนี้ gap หนึ่ง มีโอกาสปิด gap แล้วลงต่อไหมมีครับ สัญญาณ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ Sto ต่ำกว่า ควรจะ rebound ได้เยอะนะ หรือไม่ก็ sideway เป็นวงกว้าง ติดตามไปแล้วดูพรุ่งนี้ Weekly Chart เป็นยังไงบ้าง อืม Weekly Chart ฟื้นตัวนะครับ บน หนึ่งร้อย วัน ไม่ครับ ฟื้นตัวบน ยี่สิบ วันครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยวันนี้ผมพูดผิดบ่อย ฟื้นตัวบน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ก็ Sto ก็เริ่มโค้งๆนะครับ อาร์ เอส ไอ มีหัวปักๆขึ้นแล้วนะ เออ ถือว่าใช้ได้นะครับ อืม ถือว่าใช้ได้ ลองดูนะครับ ใครที่ตามตัวนี้อยู่ลองดูให้ดี อ้าว ลองมาดู CPF กันหน่อย วันนี้บวกบวกกันหมดเลยนะ ก็เลยไม่รู้จะยกหุ้นตัวไหนมาดูเล่นๆนะครับ ทุกตัวก็บวกกันหมดเลย มีบางตัวที่ไม่บวกเนี่ย เป็นไฮไลท์เลยแหละ ตัวที่ไม่บวก พี อี CPF นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นะครับ Yield ที่ สองจุดสาม อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ศูนย์จุดเจ็ดสาม คูณ สี่ ประมาณ สองจุดเก้า นะครับ สองจุดเก้าสอง คูณกับ พี อี สิบ เท่าก็ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับว่าหุ้นของ CPF นี่มักจะเคลื่อนตัวได้ช้ากว่า ดูกันในส่วนของ Daily Chart นะ ซูมไกลๆกันหน่อยสังเกตว่าเขาทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ยืนไม่ได้ลงมาย่อมานะ ย่อมาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ย่อมาแปลว่าที่ทะลุตรงนี้เป็น false break นะครับ ถ้าเขา rebound แล้วทะลุกลับขึ้นไปได้ ไปว่ากันใหม่ด้านบน ถือว่ายังไม่เสียทรง ตรงนี้ก็กลายเป็น error ไป แต่ณตรงนี้ก็คือสัญญาณเริ่มละ เริ่มที่จะตีกลับแล้ว ดูใน weekly chart กันครับ อืม weekly chart นี่ยังสวยนะ ถ้ายืนแบบนี้แบบปิด week ได้นี่สวยมากครับ มีโอกาสที่ Sto ขึ้นไปข้างบน และ อาร์ เอส ไอ กระชากตามขึ้นไปเพื่อติดลมด้านบน ลองดูซิ อืม week นี่สวยมากนะครับ สวยมากๆ มีโอกาสกลับเป็นขาขึ้นอีกรอบนึงได้เลยนะครับเนี่ย อืม CPF นี่เป็นหุ้นที่ประหลาดนะครับ เราในมันนะครับ ยิ่งมองไกลเนี่ยยิ่งเห็นภาพชัดนะในส่วน CPF ทุกครั้งที่เกิดสัญญาณ buy เนี่ยเขามักจะแบบไปเร็วนะครับ แล้วขึ้นเร็วตลอดเวลา นะ พอข้าม อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ปั๊บทะลุ ห้าสิบ ปั๊บทะลุ ร้อย ปั๊บเขาไปต่อทันที นะครับอันนี้คือเนมันนะครับทะลุหมดปั๊บเขาไปต่อเลย แล้ววันนี้เป็นยังไงกันบ้าง อือหือ อ่ะวันนี้นะเหมือนจะข้ามมาแล้วนะครับ ข้ามมาทุกอย่างแล้ว มีแนวต้านอยู่แค่ตรงนี้เอง ซึ่งตรงนี้ก็คืออะไร ตรงนี้ก็คือ นี่ครับแนวต้านปัจจุบันเขาสามสิบสองบาทนะครับ ถ้าทะลุได้นะครับ อืม CPF นี่สุดยอดเลย ไปแน่นอนนะครับ ติดตามไปก่อนนะครับ เป็นหุ้นที่นานๆทีวิ่งทีนะครับ แล้วเวลาวิ่งทีก็วิ่งระเบิดลงเหมือนกันนะครับ แล้วเวลาลงทีก็ลงแบบ ควันนี้ที่ฟอร์นะครับ อ่ะดู crc นะครับ พี อี ยี่สิบสองจุดเก้าเจ็ด นะครับ Yield ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เอ้าคูณสี่ โอ้คูณสิบ นะครับ ราคาเท่านี้เองนะ อืม ราคาเท่านี้เอง ก็ไม่แน่ใจว่าทำไม พี อี ถึงได้ขนาดนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่ วิ่งกันไปนู่นเลย เนาะ โอเค ดู Technical Chart กัน ในส่วนของ Daily Chart จะเป็นยังไง ก็โอ้อันนี้ไม่สวยนะครับ อันนี้คือหลุดลงมาแล้วแล้วขึ้นไป test นะ ถ้าไม่ทะลุที่ test เนี่ย คือเป็นอย่างนี้นะครับ หลุด test แล้วก็ลงนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ สัญญาณสังเกตให้ดีนะครับ มีร้อยวัน มีห้าสิบวัน มียี่สิบวันเนี่ยหลุดปั๊บ test ไม่ผ่านลงนะครับ เนี่ยจะกลับขึ้นไป test นะครับ ถึงแม้ตัวนี้จะฟอร์มตัวดีแต่ R R ตัว อี เอ็ม เอ เนี่ยมันไม่ได้เรื่องนะครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับ ถ้าเขาขึ้นไปได้ โอเค ผ่านแนวต้านตรงนี้เดี๋ยวว่ากัน แต่ถ้าใครเก็งกำไรก็ก็แล้วแต่นะครับ week ยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับ หุ้นหลายๆตัวนะครับ พอเปิด weekly chart นะ จะเห็นว่าวิ่งอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วันนะ แสดงถึงการเป็นขาลงอย่างต่อเนื่อง นะตัวนี้ก็เหมือนมา test ร้อยวันนะครับ แล้วก็ยึกยือแถวนี้นะ ผมยังมองว่าพื้นฐานกำไรเขาอ่อนแออยู่นะครับ ยกเว้นว่า คิว สอง ประกาศออกมากำไรจะดีขึ้น คำถามคือ ผลประกอบการออกมาแล้วแล้วเรารู้ที่หลังเขาเนี่ยราคาวิ่งไปแล้วเนี่ย ทำไง อ๋อ ก็ถึงจะต้องมาดูเทคนิคนี่ไงครับ ณ ตอนนี้เนี่ยผมมองว่า หนึ่งร้อย เนี่ยทำหน้าที่ได้ดี ถ้าเขาทะลุ หนึ่งร้อย ขึ้นมา แล้วเขาอาจจะไปชนแนวรับเก่า แนวต้านเก่านะครับ แล้วก็ลงมาย่อลงมาแถวนี้ ดูว่าเขาเบรกฝั่งไหน เขาต้องเบรกก่อนข่าวออกแน่นอนครับ นะ ถ้าข่าวออกแล้วไม่เบรกเนี่ย sell on fact ก็จะบังเกิด นะครับ ประมาณนั้นเอง เนาะ ตัวสุดท้ายนะครับ ขอดูวันนี้คือ TKN นะครับ เมื่อวานมีเพื่อนๆเข้าไปเยอะมากนะ แล้วก็บอกจะรับต่อดีไหมนะ ผมก็บอกว่าอย่างนี้ละกัน ในส่วนของ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะในส่วนของพื้นฐานนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ ไฮไลท์เขากำไรเขาอ่อนแออยู่แล้วนะครับ นะครับ พี อี เขาก็สูงนะ yield เขาก็พยายามให้สูงนะ แต่เป็น yield ปีที่แล้วนะ พอไปดู technical chart เนี่ย มัน สูงมากๆนะครับ จากเส้นร้อยวัน แล้วมันยังไม่ได้พักตัวเลยสักนิด เพราะงั้นแล้วถ้ามันลงมาเนี่ยมันจะลงแรงนะครับ ผมตีฟิโบเล่นๆก็ได้นะครับ ถ้าตรงนั้นเป็นแนวต้านจริง เนี่ยลงมาจุดนี้ยังไม่ถึงจุดที่สองนะครับ ถ้าลงมาแล้วไปต่อเนี่ยควรจะมาอ่ะตรงนี้เราไปต่อได้ แต่ไปได้ไม่ไกล ลงมาตรงนี้ก็จะไปได้สูงหน่อย นะ ถ้าลงมาตรงนี้ก็จะเริ่ม sideway ละ ลงมาตรงนี้นี่เท่ากับ ktc นะ ก็คุณก็ดูแล้วกันว่าขาดทุนเท่าไหร่นะครับ และประเมินความเสี่ยงเอาเนาะ อืมอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนเนี่ยคือการที่เราลงทุนของตัวเองนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะ เรามาวิเคราะห์นี่คือวิเคราะห์กราฟประจำวันทำการบ้านกันว่าเออหุ้นตัวไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันนะครับ การสแกนหุ้นก็คือการสแกนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันไหม นะน่าลงทุนหรือเปล่า ส่วนลงทุนไม่ลงทุนเพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจเอง นะครับ อ้าวโอเค สแกนเซ็ตร้อยขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้เลยครับ condition เดิมนะครับ ราคาสูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ใน week และราคาสูงกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน day นะครับ คำถามครับเวลาใช้งานใช้ยังไงครับ สมมุติว่า ซี เอช จี ผมเปิดขึ้นมานะ โรงพยาบาลนะครับ โอเค ผมเจอแบบนี้ นะ ผมเจอแบบนี้ ผมจะใช้งานยังไงดี ผมก็ใช้งานแบบนี้นะครับ ราคาอยู่สูงกว่า อี เอ็ม เอ ตรงนี้ ห้าสิบ ใน Daily Chart และ ยี่สิบ ใน Daily Chart นะ เมื่อไรก็ตามที่ราคาวิ่งอยู่แบบนี้นะ ผมก็ถือไปก่อน หลุดปั๊บผมก็ขาย rebound กลับมาได้เมื่อไหร่ผมก็ซื้อนะ แล้วก็ถือไป จนกว่าจะหมดสัญญา นี่คือการ run trend นะครับ ส่วนเกี่ยวพันยังไงกับ week ก็คือเหมือนกับว่าราคาหุ้นน่ะทะลุ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ มาแล้ว โอเค น่าเล่นนะ ถ้ายิ่งคุณเทรดใน week คุณจะเห็นได้ชัดกว่าเลย เพราะอะไร เพราะว่า พอมันทะลุ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ และ ห้าสิบ มานะ นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเส้นดีกว่าให้สวยๆ เอานี้แล้วกันครับ อันนี้สมมติว่านี่คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ห้าสิบ นะ โอเค เอาไม่ติดทำไม เสร็จปั๊บราคามันเด้งขึ้นมาครับ เหนือกว่าและยืนได้ อาจจะเป็นจุดซื้อจุดแรกนะ แล้วก็ถือ ถือจนกว่าเมื่อไหร่จนกว่ามันจะหลุดเส้นลงมานะ แล้วก็จบ นี่ก็หนึ่ง profit แล้วที่เราได้ อ่ะแล้ววันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เออ วันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าน่าซื้อไหม มันก็จะเป็น late signal นะ คนที่ได้ตรงนี้มา น่าจะมีภาษีมากกว่า นะ ตรงนี้คือเหมือนกับมัน recover กลับมาเพื่อให้เท่าตรงนี้ เพราะงั้นคุณก็เล็งได้เต็มที่คือเท่าจุดนี้เอง เพราะตรงนี้คือช่วงของการ circuit breaker ถูกไหมโควิดนะ คือการเก็งกำไรระยะสั้นขึ้นไปให้ถึงจุดนี้ เท่านั้นเอง พอหุ้นมันกลับไปที่ track ของมัน หรือว่ากลับไปที่พื้นฐานที่มันควรจะเป็นเนี่ย มันก็จะวิ่งไปตามของมันไปเรื่อย แล้วก็เป็นตามรอบมันไปเรื่อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็หวังพรุ่งนี้คงจะเจอกันแบบเขียวๆนะ ไม่เจอกันแบบแดงๆนะครับ เจอแดงๆแล้วใจหดหู่นะครับ โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอให้เทรดดีมีกำไร เข้าตัวไหนตัวนั้นวิ่ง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 นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
Warning, please study carefully before investing. Past and present did not guarantee the future performance. The money in your wallet is your own responsibility. All content in this video just a case study from past experiences. Humans learning and looking at the same thing but making different decisions and resulting in different ways. That is why we call trade.